คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนตุลาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะมาดูกันว่าชาวพิจิกในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันเลยใบแรกมาโอ้โห ต้องบอกเลยตุลาคมดูเหมือนคุณจะได้ออกจากจุดเก่าๆเดิมๆอะไรที่เป็นความทุกข์ใจคุณจะออกจากจุดนั้นและไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมที่ทำให้ชีวิตของคุณยิ่งใหญ่กว่าเดิมในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของปวดข้อไม้ข้อมือนะระวังโรคติดต่อระวังโรคทางเดินหายใจระวังเรื่องของปวดขาปวดเข่าปวดแข้งปวดขาปวดข้อเข่าข้อขาข้อเท้านะคะระวังสะดุดล้มระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยที่เกิดจากความประมาทนะคะต่อมาค่ะการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไรโอ้โห การเงินรายได้ทรัพย์สินในเดือนตุลาคมนะชาวพิจิกอาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายนะค่อนข้างมากมีปัญหาอุปสรรคแต่ต้องบอกเลยนะถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วบริหารจัดการการเงินให้ดีเนี่ยมีโอกาสที่จะคล่องตัวและผ่านพ้นไปได้ดีอยู่นะเพียงแต่ว่าคุณอย่าคิดมากหรือเครียดจนเกินไปและต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีแค่นั้นเองนะต่อมาค่ะเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเป็นอย่างไร เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวต้องบอกว่ามีหลักมีฐานนะสามารถพึ่งพาอาศัย ได้นะแต่หลักๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะเขาอาจจะมองคุณเป็นที่พึ่งนะคะขอให้ช่วยเขาเท่าที่ช่วยได้แล้วถึงวันหนึ่งที่เราลำบากเขาก็จะช่วยเราเหมือนกันนะเพราะดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขามีหลักมีฐานมีโอกาสที่เขาจะสามารถพึ่งพาอาศัยนะหรือว่าเราสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้เหมือนกันนะต่อมาบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงของคุณเป็นยังไงช่วงเดือนตุลาต้องบอกว่ามีโอกาสมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไหมถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีแต่มันอาจจะทำให้คุณคิดเยอะคิดหนักเพราะว่ามันต้องมันมีรายจ่ายมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ถามว่าได้ไหมได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมก็ดีนะเก็บเงินไว้ก่อนนะก็โอเคอยู่นะต่อมาค่ะ ในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักต้องบอกเลยมีความเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากอาจจะเอาเรื่องเดือดร้อนใจไม่สบายใจมาให้คุณได้เช่นเจ็บป่วยไม่สบายเป็นหนี้ติดขัดหรือใครมีสัตว์เลี้ยงก็สัตว์เลี้ยงก็ด้วยนะทำให้คุณต้องเดือดร้อนเหนื่อยๆนิดหนึ่งแต่ต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคเหล่านี้มันจะทำให้คุณดิ้นรนขวนขวายขยันมุ่งมั่นทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วนะเพราะคุณจะตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขมันก็เลยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะต่อมาค่ะเรื่องของปัญหาอุปสรรคมีไหมขอดูพลังงานหน่อย ปัญหาอุปสรรคคือความชิลนะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้ติดขัดปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะก็พยายาม active หน่อยนะถ้าเกิดคุณชิลเมื่อไหร่มันก็ติดติดขัดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ act ไม่ชิลเนาะมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีต้องบอกเลยมีโอกาสที่การเงินการงานอะไรต่างๆมันคล่องตัวแล้วมันจะดีด้วยนะคะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคอะไรเรื่องของคู่ก่อนนะความรักเจาะลึกกันนิดหนึ่งความรักถ้าโสดอยู่ดูจากพลังงานมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ดูเหมือนคุณยังไม่ค่อยเปิดรับเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์เลือกได้อยู่แล้วก็ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็เปิดใจแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะคนที่เข้ามาดูเหมือนกับว่าเขายังมีความเป็นตัวเป็นตนสูงหรือว่ายังรักอิสระอยู่ยังไม่ได้จริงใจ 100% หรือยังไม่จริงจัง 100% เขาเหมือนดูๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนเช่นเดียวกันเขายังคง มันยังคงมีความคลุมเครือเนาะขอให้คุณรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆคุณมีสิทธิ์เลือกและคุณเลือกได้เสมอส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้เติมความหวานให้กันหน่อยจะดีบางครั้งบางทีเครียดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ลืมเติมความหวานให้กันเพราะฉะนั้นแล้วพากันไปเที่ยวพักผ่อนจิตพักผ่อนใจบ้างความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคอะไรอีกที่ต้องระมัดระวัง ต้องบอกว่ามีเกณฑ์เหลือเกินว่าปัญหาอุปสรรคของคุณมันจะมีเกิดขึ้นแต่คุณแก้ไขได้นะแก้ไขไปได้ทีละเปลาะทีละเปลาะทีละเปลาะเลยนะคุณแก้ไขมันได้จัดการมันได้สิ่งที่ต้องระวังคือการเดินทางระวังการเดินเหินการขึ้นรถลงเรืออะไรต่างๆอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีโอกาสมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะจากความประมาทเพราะฉะนั้นมีสติก่อนสตาร์ทมีสติในทุกๆย่างก้าวแล้วกันเนาะต่อมาค่ะเรื่องของ ความสำเร็จดูสิโอ้ความสำเร็จช่วงนี้ต้องบอกเลยนะมันขึ้นอยู่กับความคิดและ mindset ของคุณด้วยถ้าเกิดคุณเครียดคุณจมอยู่กับความกังวลแล้วไม่ลงมือทำอย่างที่บอกไปความชิลมันจะทำให้ เป็นปัญหาในชีวิตคุณนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องไม่เครียดจนเกินไปแล้วคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ดึงดูดพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตมีความสุขเยอะๆค่ะยิ่งคุณทำให้ตัวเองมีความสุขยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะอ่ะการงานกันบ้างมาดูกันการงานเป็นอย่างไรการงานเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยเนาะแต่ว่าเหนื่อยแล้วจบหนักแล้วมันก็จะสบายในภายภาคหน้านะคะคือเหนื่อยในวันนี้เพื่อสบายในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยอดทนนิดนึงแต่ไม่นานเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะเหนื่อยแล้วจบเหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วปังนะต่อมาโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โชคลาภมีนะต้องบอกว่าอย่างนี้มีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามา มีกำลังใจให้ชีวิตอะเพียงแต่ว่าอย่าละโมบโลภมากเท่านั้นเองเมื่อไหร่ที่คุณละโมบโลภมากลาภจะหายทันทีเพราะฉะนั้นระวังจุดนี้นิดหนึ่งเนาะสุดท้ายค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเห็นไหมความคิดเยอะคิดหนักคิดมากระวังเรื่องของสุขภาพระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะระวังนิดหนึ่งระวังในเรื่องของสุขภาพระวังอุบัติเหตุระวังความประมาทของตัวเองจะปังจะพังก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะเพราะนั้นดูแลสุขภาพอันดับหนึ่งเพราะสุขภาพคือแหล่ง ในการหาเงินหาทองของคุณในแหล่งของการใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขถ้าสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างโอเคหมดนะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีดูแลอย่าประมาทแล้วก็อย่าเครียดมากจนเกินไปทำให้ตัวเองสดใสล่าเริงเข้าไว้แล้วสิ่งดีๆพลังงานดีๆความสุขความสมหวังนะอะไรที่จะเป็นไปดังใจมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีความสุขและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกในเดือนตุลาคม 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย